ถ้าอยากลดหน้าท้องให้ทำสิ่งนี้ค่ะ เวลาที่เรากินอาหารเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะกลูโคสเข้าไปสู่เซลล์นะคะทำให้เซลล์พวกนี้เอามาเปลี่ยนเป็นพลังงาน แต่เมื่อไหร่ที่เรากินเยอะเกินความจำเป็นนะคะ พลังงานพวกนี้มันไม่ได้ออกไปใช้เนี่ยมันก็เปลี่ยนมาเป็นไขมันค่ะ และไขมันตัวแรกที่มันจะเปลี่ยนเลยก็คือตรงนี้เลยนะคะ ไขมันหน้าท้อง ไขมันพอกตับนะคะ หรือว่าไขมันต้นแขนต้นขานะคะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรารับไขมันเกินกว่าปกตินะคะ ก็คือ สี่ร้อย กรัม มันก็จะไปเก็บไว้ที่เซลล์ไขมันค่ะ มันก็ทำให้เราอ้วนมากขึ้นนะคะ นอกจากว่าเราเนี่ยจะมีหน้าท้องแล้วส่วนอื่นก็ยังอ้วนมากขึ้นอีกนะคะ วิธีการแก้ของหญิงเนี่ยนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือการทำ ไอ เอฟ นะคะ Intermittent Fasting หญิงใช้ สิบหกแปด หมายความว่าช่วงเช้าเนี่ยเราจะไม่กินแป้งนะคะ เราจะไม่กินอาหารที่มันจะต้องมากระตุ้นอินซูลิน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไขมันค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยหญิงจะบอกเลยว่าเป็นช่วงนาทีทองนะคะ เป็นช่วงที่เราสามารถที่จะดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ ใครที่จะออกกำลังกายนะคะ ช่วงเช้าเป็นช่วงที่ออกกำลังกายได้ดีที่สุดค่ะ เราเรียกว่าช่วงเผาไขมันนะคะ ดังนั้นเมื่อร่างกายเนี่ยไม่มีอินซูลิน ร่างกายจะดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานนะคะ สังเกตว่าช่วงเช้าเราตื่นมาสดชื่นกระปี้กระเป๋านะคะ กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง ดังนั้นเนี่ยช่วงเช้าเป็นช่วงที่ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานนั่นเอง แล้วก็เราก็ไปทานอาหารมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นนะคะ อันนี้คือหลักสูตร ไอ เอฟ สิบหกแปด แล้วก็ใครที่เข้าโปรแกรมนี้นะคะ ได้ผลลัพธ์กันทุกคน แล้วก็อันดับที่สองก็คือการดีท็อกค่ะ หมายความว่าการล้างสารพิษนะคะ ดังนั้นเมื่อร่างกายของเราเนี่ยหมักหมมไปด้วยสารพิษสารเคมีพวกนี้ ถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกายนะคะ หรือว่าถึงแม้ว่าเราจะทำ ไอ เอฟ เนี่ย มันก็จะช้า แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อเราดีท็อกร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดีท็อกโดยการใช้ชาดีท็อกนะ ดีท็อกตั้งแต่คอจนถึงก้นเลย เอามูกเมือกมันที่ที่ติดตามผนังลำไส้เนี่ยหลุดออกให้หมดนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะดูดซึมนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมนะระบบเซลล์ต่างๆ ทำให้ร่างกายมีการลดการอักเสบมากขึ้น แล้วก็วิธีนี้นะคะ การดีท็อกเนี่ยเราจะเติมตัวจุลินทรีย์ดีเข้าไปก็คือโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกนั่นเอง เพื่อที่จะทำให้จุลินทรีย์ดีเนี่ยทำงานได้เป็นอย่างดี จะบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์ดีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จุลินทรีย์ดีเนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญนะ แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันจุลินทรีย์ดีดูแลทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่ท้องผูกท้องอืดนะคะ กลิ่นตัวกลิ่นปากเหม็นกลิ่นเท้าเหม็นเนี่ย นี้บอกว่าถ้าหากเราได้ดีท็อกเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เติมจุลินทรีย์ดีเข้าไปเพื่อไม่ให้ลำไส้ขี้เกียจนะคะ แล้วก็ได้ทำงานปกตินะ ดังนั้นหญิงจะใช้สองแบบเลยนะคะ หญิงเป็นโค้ชเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยก็คือ ใช้ ไอ เอฟ นะคะในการลดพุงลดต้นแขนต้นขานะคะแล้วก็ใช้การดีท็อกค่ะเพื่อที่ทำให้ร่างกายลดการอักเสบได้มากที่สุดแล้วก็พร้อมที่จะดูดซึมโดยใช้โปรแกรมฟิลเกตนั่นเองแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยมีหลายคนถามว่าอ่าแล้วช่วงเช้าเนี่ยถ้าเราไม่กินอาหารเช้าเลยเนี่ยแล้วเราจะกินอะไรดีเป็นอาหารนะคะนั้นบางคนก็อาจจะใช้กาแฟดำนะแต่ว่าตัวหญิงเองหญิงใช้ชามาเต้นะคะไอ้ตัวนี้นะคะชื่อว่าชามาเต้ตัวนี้ต้องบอกว่ามี chlorogenic acid เนี่ยเยอะมากๆนะคะถ้าเทียบเท่ากับกาแฟเนี่ยหกสิบแก้วและไอ้ตัว chlorogenic acid เนี่ยยังเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยลดการอักเสบด้วยนะคะแล้วก็หญิงชอบตรงหนึ่งนะคะต้องบอกตรงไปตรงมาเลยว่าเวลาที่เราต้องการ alert เบิกบานกระปรี้กระเปร่าเนี่ยมันต้องใช้พลังทั้งพลังกายพลังใจตัวนี้ช่วยเรื่องของสมองนะคะก็คือทำให้สมองของเราเนี่ย alert เบิกบานนะคะแล้วก็มีงานวิจัยแบบว่าหลังจากที่ดื่มเสร็จแล้วเนี่ยมีความสุขเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองดังนั้นหญิงก็จะใช้โปรแกรม ไอ เอฟ สิบหก แปด บวกกับการดีท็อกร่างกายลดการอักเสบนะคะแล้วก็ใช้โปรแกรมฟิลเกตเนี่ยในการดูแลคนที่มีปัญหาเรื่องสัดส่วนนะคะเรื่องอ้วนนะคะลงพุงได้ผลลัพธ์ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะแล้วก็หญิงเป็นโค้ชดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยแล้วก็ได้ผลลัพธ์กันทุกคนใครที่สนใจนะคะก็ให้ติดต่อที่น้องแอดมินนะคะหรือว่าพิมพ์ใต้คลิปนี้ว่า ซี เอฟ นะคะสนใจเดี๋ยวจะมีน้องแอดมินติดต่อกลับนะคะหรืออยากเห็นคนไทยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยและก็มีความสุขค่ะ